บ้านนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเฮาก็ สิเบิดแล้วว่าเมื่อคืนก็ตกเบิดคืน สำหรับบ้านยายนงนั้นตกเบิดคืน ตกหยุดหยุดแล้วก็ตกใหม่อีกตกหยุดหยุดแล้วก็ตกใหม่มันมียุงอันใดก็ลำบาก เพราะฉะนั้นมานั่งเว้าอยู่นี่ก็ ขอโทษเด้อบ่มีเลี้ยงมีลาวอีหยัง มา อันเฮาไปผู้หนึ่งผู้เดียวก็ไปบ่รอด เฮาก็ต้องห้ามเพี้ยนผ้าโมต้องห้ามโมบ่ว่าเลี้ยงอีหยัง ไอ้น้องก็สิเข้าติดตามผู้นั้นห้องนี้ก็ยุ่งหลายแล้วก็เฮ็ดยาก ถ่ายคลิปพร้อมไปพร้อมๆก็เฮ็ดยากยากพี่น้อง เอ้ยขอโทษได้หลายขันไปเยี่ยมเพี้ยนเพี้ยนบ่หันการก็ได้ มันก็ยักเฮ็ดอยู่หรอกแต่มันมันล้ามา อันเฮาไปผู้หนึ่งผู้เดียวก็ไปบ่รอด เฮาก็ต้องห้ามเพี้ยนผ้าโมอันเบิง ก็สิเป็นของแท้อยู่วะเนาะอันใดก็ได้ อันจ้า เป็นเพี้ยนใหม่เราเฮาก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะ กับบ่เป็นเงินเป็นทองเฮล่ะพี่น้องกับหมาบ่หอ พอสิได้ซื้อผงสุรสอีหยังเฮล่ะเออสำหรับผู้ใดเข้ามามื้อนี้ ขอบคุณมากๆจ้า ให้กำลังใจกันพ่อกันตะเวนแด เพราะว่ายายนงเข้าส่วนมาแล้วก็เมื่อย อันพ่อใหญ่เอ็มบีก็ได้บ่เฮ็ดน้ำ หน้าที่ให้หน้าที่มัน ก็เลยเมื่อย อันฝรั่งได้ลำบาก คิดอีหยังก็บ่ออก งั้นตลกก็บ่เป็น เฮงเฮงปังปังทุกคนให้กำลังใจเด้อ ยายน้องขอให้กำลังใจเพี้ยนทุกคน บางเฮียก็ขันแดดฮ้อนไรก็บ่เฮ็ดได้โทรศัพท์ฮ้อน แต่ว่าขันแดดอ่อนฮัดดีปานใด ทีแรกเข้าทีแรกก็ ฟาดลงมาแหงเติบกับเสียงฟ้าฮ้องแล้วก็หยุดไปบัดนี้มาบัดธรรมดาเด้ ซ้ำเป็นยาหม้อหนึ่ง ยาโบราณยาสุ่มให้บ้านเฮากินแล้วก็มีต้องห้าโมบ่ว่าเลี้ยงอีหยัง ไอ้น้องก็จะเข้าติดตามผู้นั้น ไปยอดตาเอายอด ครั้งหนึ่งเมื่อหนึ่งยอดครั้งหนึ่งหมอให้ยอดสามครั้งก็ยอดครั้งเดียว จะดูแลกันไปเรื่อยๆ ทีก็ลดอีหยังก็ลดก็ตั้งหลักใหม่อีกเอายุ่งที่แล้ว เพราะว่าเฮาความรู้บ่แน่นเฮียพี่น้องเอ้ยเฮาก็ หยุดไว้ แล้วก็คิดได้ไปเป็นแล้วก็มาเฮ็ดใหม่ก็บ่ซ้ายเกินไปบ่มีเสียงฟ้า ตกลูกเดียว มาลอกมาแลกจนฮอดมื้อเช้ากัก เข้ามาใหม่ก็ออกไปใหม่อยู่หปานนั้นว่าสิไปเลาะส่วนป่าเพราะเมื่อเนี้ยโว้ยคิดใส่หยุงแล้วฮอดย่านหยุง ปลอนเฮาก็เรียนรู้บ่ทันการเฮีย หัวสมองเฮาบ่ให้เฮียช่วงนี้ก็ได้ เฮาก็ แรงก็สิไปติดตามให้เด้อ คุณวันทองก็เข้ามาหาเยี่ยมบ้านกัน เฮาเฮ็ดบ่ได้ เวลาของเฮาบ่ได้เวลาที่ความ สำเร็จสู้ๆกันไปทุกคน เฮาสิท้อแต่ว่าเฮาจะไปปิด กันจ้า เป็นเพี้ยนใหม่เราเฮาก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆไล่ก็คือสิเรียนง่ายก็ใหญ่หนองอยู่หรอก ใหญ่หนองนั้นมันมาพ่อเหลียวก็ตอนแก่แล้วกันไป มาให้กำลังใจยายนง ก็ขอป้าดีๆก็สิดีอยู่หรอกคันมีผู้ปรึกษาดีๆนะ อันนี้ส่งอีหยังมาก็มืดตึ๊บ หน้าที่อยู่ในครอบครัว ส่วนลูกเจ้าก็เขาก็ออกบ้านออกเหียนไปก็เรียกผู้เดียวก็หน้าที่ให้หน้าที่เหมือนเฮ็ดส่วนนี้ก็ใหญ่หนงก็ต้องได้ห่อทุกหน่วยบ่ห่อก็บ่ได้ ยายนงนะเฮ็ด แต่ห่อฝรั่งนี่ก็ลงอันก็เออกดเข้าไปมองนั้นมองนี้ลองกดเบิ่งพี่น้องเอาแต่สิผิดว่า ผิดก็สิคอยแก้เอา ยากันยุงก็บ่มีก็เลยบ่ไปซ้ำ มาเอาอยู่นำมันนี่นะเนาะพี่น้องขอนเทนก็ได้อยู่รอบตัวเฮานี่นะเข้ามาติดตามยายนงก็ขอขอบุญขอบคุณได้หลายเด้อ ขอขอบคุณคอมเมนต์ที่เมนเขาตกบกพร่องหรอก นำห้ากันอยู่หก คณะฮะล่ะ บ่พอ สงสัยสิเบิดแล้ววะคันบ่มาก็ได้ ให้ไปทางอื่นก่อนไปมองเหินแรงคนเด้อฝนก็ได้บาดจักดีเด้ ทุกคนจ้า เราต้องไปผู้หนึ่งผู้เดียวกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเราต้องห้าโมห้าเพียร ห้าเพียรห้าโม กาได้กาเสียก็สู้ไปหั่นละ ท่านส่งเคียงไม้เคียงมือมาก็ให้เฮาเฮ็ดอ่านแล้วก็อ่านหลาย ให้กำลังใจทุกคน ใจน้องก็ขอส่งกำลังใจให้เพี้ยนเด้อ ให้มี เอาสิดังไปผู้หนึ่งผู้เดียวกันบ่ได้ ขอบคุณสำหรับดวงตาเด้อดวงตาเข้ามาสองดวงตา เออมันก็แล้วแต่ความคิดให้เก่ง ความคิดอยู่รอบข้างถือกันว่าอีหลี อ้าวก็เฮ็ดเป็นนี่ละหลังเฮียก็ได้ อันเฮาบ่กล้าเฮาก็บ่มีความกล้าเฮาก็เฮ็ดบ่สำเร็จเนาะพี่น้อง ผู้นี้เยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปกันไป สวัสดีจ้าคุณวันทองขอบ ก็มีหมู่มีเพี้ยนแม่นบ่สำเร็จอีหยังก็มีหมู่มีเพี้ยนนี่ก็ว่าเป็นสำเร็จขั้นหนึ่งแล้วใหญ่นงนะ มีเพื่อนหันเฮาบ่มาเฮ็ดงี้บ่มีหมู่มีร้อนเฮาก็เรียนรู้บ่ทันการเฮีย หัวสมองเฮาบ่ให้เฮียช่วงนี้ก็ได้ เฮาก็ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาลงไปเรื่อยๆ ไว้ให้เพี้ยนเพี้ยนหน้าคอนเทนต์ก็บ่มีพอกันตะเวนแด เพราะว่ายายนงเข้าส่วนมาแล้วก็เมื่อย อันเวลาก็น้อยน้อยกันยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อย หลังเฮ็ดจับโทรศัพท์ก็ล้ม เฮ็ดน้ำส่วนก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปตามเลี้ยงตามเรา เฮ็ดงานไปเรื่อยๆงานทำ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสวนแม่นงนาถ บ้าน เข้ามาแล้ว ขอบคุณได้หลาย ที่เข้ามาสม เข้ามาติดตามขอขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามาติดตาม สำหรับวันนี้ วันนี้ยายอันสิไทยอึดยากเก่งถ่ายไปถ่ายมาก็จนแล้วสิจบแล้ว อึด ของก็เฮ็ดงานประจำอยู่แล้วเฮ็ดสวนนี่โอ้ยอย่าว่าเด้อเฮ็ดสวนนะ ยายนงรับผิดชอบทุกอย่างที่ ลางคนก็ โพสเอาติ๊กตอกติ๊กแตกมาใส่กระดังก็มีแล้วแต่ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ ออกมายอดก็ยอดไล่ก็ย่านตาบอดพี่น้องก็เลย ยอดมือละครั้งหมอบอกให้ยอดมือละสามครั้ง ใหญ่หนองยักเป็นอันก็เออกดเข้าไปมองนั้นมองนี้ลองกดเบิ่งพี่น้องเอาแต่สิผิดว่า ผิดก็สิคอยแก้เอา เอาเฮียก็ขันแดดฮ้อนไรก็บ่เฮ็ดได้โทรศัพท์ฮ้อน แต่ว่าขันแดดอ่อนฮัดดี หยุดไว้ แล้วก็คิดได้ไปเป็นแล้วก็มาเฮ็ดใหม่ก็บ่ซ้ายเกินไปในส่วนเขาบ่ได้เลย ขอบคุณเด้อ สำหรับผู้เข้ามาวันนี้ สวนร่มรื่น